สวัสดีค่ะ ทักทายจากอเมริกาค่ะ เช้าวันพุธนะคะ อากาศหนาวแล้วก็หิมะตกค่ะเมื่อคืน ดูสภาพรถตอนเช้านะคะ รถพี่หนิงจอดอยู่ด้านนอกนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศนะคะ ลมมากๆทุกคนนะคะ อากาศหนาวค่ะ ทักทายกันนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะทุกคนนะคะ มาทักทายกันตอนเย็นนะคะ เมื่อเช้าก็ให้ดู วิดีโอตอนที่หิมะตกนะคะ แล้วก็หิมะคลุมรถไปหมดเลยนะคะ พอตกเย็นมาหิมะก็ละลายหมดแล้วนะคะ รถพี่หนิงก็จอดอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมค่ะ ลมแรงนะคะ ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเพื่อที่จะมาเช็คตู้จดหมาย ก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไง ลมแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทุกคน ชมบรรยากาศยามเย็นด้วยนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคนได้ยินเสียง ลมพัดไหมคะ เสียงลมแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เวลาที่ลมแรงๆเนี่ย ต้นสนนะคะ ก็จะเอ็นประมาณนี้เลยทุกคนนะคะ เห็นดวงจันทร์ด้วยนะคะ ก็ปีนี้โชคดีหน่อยนะคะ พี่หนิงกับคุณแจ๊คก็ตัดต้นสนลงสามต้นนะคะ ก็ทำให้ หมดห่วงไปนิดนึงนะคะ เรื่องที่ว่าเดี๋ยวกลัวว่าต้นสนจะหักลงเหมือนปีที่ปีก่อนๆนะคะ ก็แต่ก็ยังห่วงอยู่ดีค่ะ เวลาที่ลมมาแรงๆพี่หนิงก็ห่วงนะคะ นะคะพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ เวลาตอนนี้ก็หกโมงเศษๆค่ะทุกคน ลมแรงมากนะคะ ลมแรงได้ยินเสียงลมไหมคะ ออกไปตู้จดหมายกันค่ะ อุ้ยหนาวหนาว หนาวมากเลยค่ะ ดูว่าจดหมายเรามีหรือเปล่านะคะ ไม่มีค่ะ วันนี้จดหมายไม่มีนะคะ อ่า ลมแรงมากทุกคน หิมะไม่ตกแล้วนะทุกคน แต่ว่าอากาศหนาวติดลบสิบสี่องศานะคะ ติดลบสิบสี่องศาช่วงเดือนกุมภานี่ถือว่าหนาวมากๆแล้วนะทุกคน หนาวจริงๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ มาทักทายทุกคนนะคะ ส่งความรักความปรารถนาดีจากพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกา ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามารับชมวิดีโอมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาหนุนใจกันก็เป็นกำลังใจที่ดีมากมายค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ ชีวิตอยู่ในต่างแดนแม่บ้านนะคะ ในอเมริกาชีวิตเรียบง่ายค่ะ ก็ใช้ชีวิตเหมือนทุกคนค่ะทั่วไปค่ะ ก็ทำงานนะคะ ดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิต อย่างเรียบง่ายนะคะ ในแบบฉบับของเรานะคะ ชอบอะไรเราก็ทำในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะคะ คนเรานะคะดิ้นรนมากก็อ่าอาจจะต้องอ่าใช้แรงเยอะหน่อยนะคะ <laughs> ทั้งแรงกายแรงใจนะคะ อย่างพี่หนิงเองก็จะอ่า ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะทุกคนอายุเยอะแล้วนะคะ ใช้ชีวิตแบบ อ่าไม่ต้องเครียดมาก ไม่ต้องตึงมาก ไม่ต้องหย่อนมาก เอาแบบพอดีพอดีค่ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามาทักทายกันค่ะ ลม ลมแรงมากทุกคน ไปเข้าบ้านกันดีกว่าเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจมารับชมวิดีโอมาพูดคุยกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกานะคะ ชีวิตในต่างแดนเนาะ ก็อ่า คนเราก็แต่ละคนก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็สู้ๆนะคะ ตามแบบฉบับของตัวเองชอบแบบไหน อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ถามใจเรานะคะ อ่าเราไม่ต้องไปถามใครนะคะ ถามตัวเราเองนะคะ ถามใจเรานะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะอ่าทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุข พี่หนิงเองก็ทำนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข ทุกวันนี้ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแคร์ อ่า สิ่ง อะไรรอบตัวมากมายทุกคนนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราแคร์ถ้าเราเอ่อ แคร์กับคนอื่นมากมายเกินไป มันก็ทำให้เราต้องวิ่งตาม วิ่งตามเพื่อจะเอาใจคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่หนิงก็เลยหยุด หยุดที่จะมาหันมาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเอง มีเวลาให้กับตัวเองนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งความรักไปให้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วโลกนี้นะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกาก็ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยเฮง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 มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ มีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นนะคะ คนเราก็ต้องมีอุปสรรค อุปสรรคก็คืออ่าแรงผลักดันนะคะ ให้เราไปสู่จุดมุ่งหมายนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราปรารถนาก็คือความสุขค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมวิดีโอกับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ รักษาสุขภาพ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ หนาวหนาวหนาวไปไปเข้าไปในบ้านดีกว่าค่ะ หนาวแล้วหนาวแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ